สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูน้ำอ้อยอีกแล้วนะคะเด็กๆ อี พี นี้นะคะจะเป็น อี พี ที่ ห้าขีดสิบสี่ นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า ร้อยละนะคะ และหัวข้อที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้นั่นก็คือ เรื่องโจทย์ปัญหาร้อยละที่เกี่ยวกับขาดทุนนะคะ การขาดทุนนะคะในการค้าขายก็จะต้องมีอยู่แล้วนะคะ ในบางบางเรื่องนะคะ ในบางสินค้านะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ปัญหาที่เขาจะเอามาให้เราเรียนรู้นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ คุณครูอยากจะให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจเรียนแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้นะคะ เด็กๆ โจทย์ปัญหาร้อยละที่เกี่ยวกับการขาดทุนนะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอมาให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอจากโปรเจกต์ สิบสี่ สสวท นะคะ เป็นคลิปที่ทั้งสนุกและก็มีเนื้อหาสาระที่ครบถ้วนนะคะ ยังไงคุณครูก็ฝากให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เมื่อคลิปที่แล้วนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาร้อยละที่เกี่ยวกับกำไรแล้วหาราคาขายไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับคลิปนี้นะคะนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาร้อยละที่เกี่ยวกับขาดทุนค่ะนักเรียน เอ แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่ากำไรร้อยละยี่สิบห้าหรือขาดทุนร้อยละยี่สิบห้ามีความหมายว่าอย่างไรคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนความหมายกันเลยค่ะกำไรร้อยละยี่สิบห้านักเรียนทราบไหมคะว่ามีความหมายว่าอย่างไรคะเก่งมากเลยค่ะ ถ้าซื้อมาหนึ่งร้อยบาทขายได้กำไรยี่สิบห้าบาทหรือถ้าซื้อมาหนึ่งร้อยบาทขายไปหนึ่งร้อยบวกยี่สิบห้าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะ เอ แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าขาดทุนร้อยละยี่สิบห้ามีความหมายว่าอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ถ้าซื้อมาหนึ่งร้อยบาท ขายขาดทุนยี่สิบห้าบาท หรือถ้าซื้อมาหนึ่งร้อยบาท ขายไปหนึ่งร้อยลบด้วยยี่สิบห้าเท่ากับเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ ให้นักเรียนพิจารณาสถานการณ์เพื่อหาคำตอบต่อไปเลยนะคะ จอมซื้อสเก็ตบอร์ดราคา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายต่อให้ต้อมขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จอมขายสเก็ตบอร์ดขาดทุนกี่บาท เอ นักเรียนทราบไหมคะว่าจากสถานการณ์สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือจอมขายสเก็ตบอร์ดขาดทุนกี่บาทค่ะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ จอมซื้อสเก็ตบอร์ดราคา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายต่อให้ต้อมขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะทราบทุนและร้อยละของขาดทุนแล้ว นักเรียนจะหาว่าขาดทุนกี่บาทได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ใช้บัญญัติไตรยางศ์ค่ะ ขายขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นักเรียนทราบไหมคะว่ามีความหมายว่าอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ถ้าซื้อสเก็ตบอร์ด หนึ่งร้อย บาท จะขายขาดทุน สี่สิบ บาทค่ะ แล้วถ้าซื้อสเก็ตบอร์ด หนึ่ง บาท จะขายขาดทุนกี่บาทคะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะ จะขายขาดทุนเศษ สี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย บาทค่ะ จากสถานการณ์จอมซื้อสเก็ตบอร์ดมาราคา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายขาดทุนกี่บาทคะ เก่งมากเลยค่ะ ขายขาดทุน สองพันเก้าร้อยห้าสิบ คูณด้วยเศษ สี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของบัญญัติไตรยางศ์ได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ถ้าซื้อสเก็ตบอร์ด หนึ่งร้อย บาท จะขายขาดทุน สี่สิบ บาท ถ้าซื้อสเก็ตบอร์ด หนึ่ง บาท จะขายขาดทุนเศษ สี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย บาท จอมซื้อสเก็ตบอร์ด สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายขาดทุน สองพันเก้าร้อยห้าสิบ คูณด้วยเศษ สี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนั่นเองค่ะ ดังนั้นจอมขายสเก็ตบอร์ดขาดทุน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ เอ๊ะแล้วจากสถานการณ์นักเรียนมีวิธีการหาคำตอบแบบอื่นอีกไหมคะ เก่งมากเลยค่ะใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขียนในรูปของเศษส่วนได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะได้เศษสี่สิบส่วนหนึ่งร้อยค่ะ แล้วจากสถานการณ์จอมซื้อสเก็ตบอร์ดราคากี่บาทคะ ถูกต้องค่ะจอมซื้อสเก็ตบอร์ดราคา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ขายขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาสเก็ตบอร์ดเท่ากับขายขาดทุนเศษ สี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อย ของราคาสเก็ตบอร์ดนักเรียนทราบไหมคะว่าเขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนนับได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทคิดเป็นเศษ สี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อย คูณด้วย สองพันเก้าร้อยห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนั่นเองค่ะ ดังนั้นจอมขายสเก็ตบอร์ดขาดทุน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ สถานการณ์นี้นะคะนักเรียนใช้วิธีการหาคำตอบทั้งหมด สอง วิธีด้วยกันค่ะเรามาทบทวนพร้อมๆกันเลยนะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะวิธีคิดแบบบัญญัติไตรยางศ์ค่ะและวิธีที่สองนะคะวิธีคิดแบบใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับค่ะ ให้นักเรียนนะคะตรวจสอบคำตอบนะคะโดยลองกดเครื่องคิดเลขให้ตรวจสอบคำตอบทั้งสองวิธีเลยนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะบัญญัติไตรยางศ์ค่ะหาขาดทุนจาก สองพันเก้าร้อยห้าสิบ คูณด้วยเศษ สี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อยค่ะหรือ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ คูณด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และแบบที่สองนะคะเศษส่วนของจำนวนนับค่ะหาขาดทุนจากเศษ สี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อย คูณด้วย สองพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะ ให้นักเรียนกดพักเพื่อทำกิจกรรมค่ะเมื่อเรียนทำกิจกรรมเสร็จแล้วโดยให้นักเรียนลองกดเครื่องคิดเลขใช่ไหมคะให้นักเรียนกดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ บัญญัติไตรยางศ์นักเรียนกดเครื่องคิดเลข สองพันเก้าร้อยห้าสิบ คูณ สี่สิบ หารด้วย หนึ่งร้อย จะได้คำตอบเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ หรือ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ คูณด้วย สี่สิบ แล้วกดเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ คำตอบก็จะได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เช่นเดียวกันค่ะ แบบที่สองนะคะ เศษส่วนของจำนวนนับค่ะ ให้นักเรียนกดเครื่องคิดเลข สี่สิบ หารด้วย หนึ่งร้อย คูณ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ จะได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เช่นเดียวกันค่ะ แสดงว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วค่ะ เดี๋ยวไปพิจารณาสถานการณ์ต่อไปกันเลยนะคะ หยกซื้อรองเท้าราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ขายต่อให้กิฟขาดทุนร้อยละสิบสอง หยกขายรองเท้าขาดทุนกี่บาท นักเรียนทราบไหมคะว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ หยกขายรองเท้าขาดทุนกี่บาท แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ หยกซื้อรองเท้าราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ขายต่อให้กิฟขาดทุนร้อยละสิบสองค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะ ทราบทุนและร้อยละของขาดทุนแล้ว นักเรียนจะหาว่าขาดทุนกี่บาทได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ใช้บัญญัติไตรยางศ์ค่ะ ขาดทุนร้อยละสิบสอง นักเรียนทราบไหมคะว่ามีความหมายว่าอย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ ถ้าซื้อรองเท้าหนึ่งร้อยบาท จะขายขาดทุนสิบสองบาท และถ้าซื้อรองเท้าหนึ่งบาท จะขายขาดทุนกี่บาทคะ เก่งมากเลยค่ะ จะขายขาดทุนเศษสิบสองส่วนหนึ่งร้อยค่ะ จากสถานการณ์นะคะ หยกซื้อรองเท้าราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ขายขาดทุนกี่บาทคะ เก่งมากเลยค่ะ ขายขาดทุน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คูณด้วยเศษ สิบสอง ส่วนหนึ่งร้อย เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของบัญญัติไตรยางศ์ได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ถ้าซื้อรองเท้าหนึ่งร้อยบาทจะขายขาดทุนสิบสองบาทถ้าซื้อรองเท้าหนึ่งบาทจะขายขาดทุนเศษสิบสองส่วนหนึ่งร้อยบาท หยกซื้อรองเท้าราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทขายขาดทุน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คูณด้วยเศษสิบสองส่วนหนึ่งร้อยเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนั่นเองค่ะ ดังนั้นหยกขายรองเท้าขาดทุนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ จากสถานการณ์นะคะนักเรียนมีวิธีการหาคำตอบแบบอื่นอีกไหมคะ เก่งมากเลยค่ะใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับค่ะ ร้อยละสิบสองเขียนในรูปของเศษส่วนได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะได้เศษสิบสองส่วนหนึ่งร้อยค่ะ เอ แล้วจากสถานการณ์หยกซื้อรองเท้าราคากี่บาทคะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะหยกซื้อรองเท้าราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ขายขาดทุนร้อยละสิบสองของราคารองเท้าเท่ากับขายขาดทุนเศษสิบสองส่วนหนึ่งร้อยของราคารองเท้านักเรียนทราบไหมคะว่าเขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนนับได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะขาดทุนร้อยละสิบสองของราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คิดเป็นเศษสิบสองส่วนหนึ่งร้อยคูณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ดังนั้นนะคะหยกขายรองเท้าขาดทุนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ให้นักเรียนตรวจสอบคำตอบโดยใช้เครื่องคิดเลขทั้งสองวิธีเลยนะคะ แบบที่หนึ่ง บัญญัติไตรยางศ์หาขาดทุนจาก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คูณด้วยเศษสิบสองส่วนหนึ่งร้อยหรือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และแบบที่สองนะคะ เศษส่วนของจำนวนนับหาขาดทุนจากเศษสิบสองส่วนหนึ่งร้อยคูณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ค่ะ ให้นักเรียนกดพักนะคะเพื่อทำกิจกรรมโดยให้นักเรียนลองกดเครื่องคิดเลขเพื่อตรวจสอบคำตอบนะคะเมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนกดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ แบบที่หนึ่งบัญญัติไตรยางศ์นักเรียนกดเครื่องคิดเลข หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คูณ สิบสอง หารด้วย หนึ่งร้อย จะได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ หรือกดเครื่องคิดเลข หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คูณ สิบสอง แล้วกดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็จะได้คำตอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เช่นเดียวกันค่ะ แบบที่สองนะคะ เศษส่วนของจำนวนนับ นักเรียนกดเครื่องคิดเลข สิบสอง หารด้วย หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คำตอบก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เช่นเดียวกันค่ะ แสดงว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนแสดงวิธีคิดหาคำตอบของโจทย์ปัญหาร้อยละที่เกี่ยวกับขาดทุนค่ะ มีอยู่สองสถานการณ์ค่ะนักเรียน แต่ละสถานการณ์นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีคิดหาคำตอบทั้งสองวิธีนะคะ โดยวิธีที่หนึ่งคือวิธีคิดแบบบัญญัติไตรยางศ์และวิธีที่สองคือวิธีคิดแบบใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับค่ะ ให้นักเรียนกดพักเพื่อทำกิจกรรมนะคะ เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมเสร็จแล้ว ให้นักเรียนกดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปพิจารณาสถานการณ์แรกกันเลยนะคะ แก้วตาซื้อรองเท้าราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท ขายต่อให้ปิ่นขาดทุน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แก้วตาขายรองเท้าขาดทุนกี่บาท ให้นักเรียนใช้วิธีคิดแบบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ให้นักเรียนกดพักนะคะ เพื่อทำกิจกรรมค่ะ เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมเสร็จแล้ว ให้นักเรียนกดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ สถานการณ์นี้นักเรียนแสดงวิธีคิดหาคำตอบโดยใช้วิธีคิดแบบบัญญัติไตรยางศ์ใช่ไหมคะ ขาดทุน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าซื้อรองเท้า หนึ่งร้อย บาท จะขายขาดทุน สิบสี่ บาท ถ้าซื้อรองเท้า หนึ่ง บาท จะขายขาดทุนเศษ สิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย บาท แก้วตาซื้อรองเท้าราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท ขายขาดทุน แปดร้อยห้าสิบ คูณด้วยเศษ สิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทค่ะ ดังนั้นแก้วตาขายรองเท้าขาดทุน หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีคิดโดยใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับค่ะ ให้นักเรียนนะคะกดพักค่ะเพื่อทำกิจกรรมนะคะ เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้ว ให้นักเรียนกดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ สถานการณ์นี้นักเรียนแสดงวิธีคิดหาคำตอบโดยใช้วิธีคิดแบบใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับใช่ไหมคะ ขายขาดทุน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เขียนในรูปของเศษส่วนเป็นเศษ สิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย แก้วตาซื้อรองเท้าราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท ขายขาดทุน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ซื้อรองเท้า เท่ากับขายขาดทุนเศษ สิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย ของราคาซื้อรองเท้า เขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนนับได้ดังนี้ค่ะ ขาดทุน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท คิดเป็นเศษ สิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย คูณ แปดร้อยห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ดังนั้นนะคะ แก้วตาขายรองเท้าขาดทุน หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทค่ะ สถานการณ์ต่อไปนะคะ ร้านค้าซื้อพัดลมราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท ขายขาดทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าขายพัดลมขาดทุนกี่บาท สถานการณ์นี้นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีคิดหาคำตอบ โดยใช้วิธีคิดแบบบัญญัติไตรยางศ์ค่ะ ให้นักเรียนกดพักเพื่อทำกิจกรรมนะคะ เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ ให้กดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ สถานการณ์นี้นะคะ นักเรียนแสดงวิธีคิดหาคำตอบ โดยใช้วิธีคิดแบบบัญญัติไตรยางศ์ใช่ไหมคะ ขาดทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ถ้าซื้อพัดลม หนึ่งร้อย บาท จะขายขาดทุน ยี่สิบห้า บาท ถ้าซื้อพัดลม หนึ่ง บาท จะขายขาดทุนเศษ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย บาท ร้านค้าซื้อพัดลมราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท ขายขาดทุน หนึ่งพันสามร้อย คูณด้วยเศษ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับ สามร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ ดังนั้นนะคะ ร้านค้าขายพัดลมขาดทุน สามร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีคิดหาคำตอบ โดยใช้วิธีคิดแบบใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับค่ะ ให้นักเรียนกดพักเพื่อทำกิจกรรม เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมเสร็จแล้ว ให้นักเรียนกดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ สถานการณ์นี้นักเรียนแสดงวิธีคิดหาคำตอบ โดยใช้วิธีคิดแบบใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับใช่ไหมคะ ขายขาดทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขียนในรูปของเศษส่วนเป็นเศษ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ร้านค้าซื้อพัดลมราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท ขายขาดทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาพัดลม เท่ากับขายขาดทุนเศษ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ของราคาพัดลม เขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนนับได้ดังนี้ค่ะ ขาดทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท คิดเป็นเศษ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งพันสามร้อย เท่ากับ สามร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ ดังนั้นร้านค้าขายพัดลมขาดทุน สามร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับคลิปวิดีโอที่คุณครูได้นำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ สนุกใช่ไหมคะ คุณครูเขาสอนได้สนุกสนานมากเลยนะคะ แล้วก็มีสาระดีๆที่เอ่อเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาร้อยละที่เกี่ยวกับการขาดทุนนะคะเด็กๆ ถ้านักเรียนฟังแล้วไม่เข้าใจหนูสามารถกลับไปฟังซ้ำได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมฝึกทักษะนะคะ โดยให้เด็กๆนะคะได้ทำลงในสมุดนะคะ มีโจทย์อยู่ข้อเดียวนะคะ อันดับแรกให้ทุกคนลอกโจทย์ก่อนนะคะเด็กๆ แล้วก็แสดงวิธีทำหรือวิธีคิดนะคะ โดยเราจะใช้ความรู้เกี่ยวกับ บัญญัติไตรยางศ์หรือเศษส่วนของจำนวนนับนะคะ เอามาใช้ในการคิดหาคำตอบในโจทย์ข้อนี้ก็ได้นะคะเด็กๆ ค่ะ สรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้จาก เรื่องที่คุณครูได้สอนหนูนะคะ เด็กๆ ก็คือการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละที่เกี่ยวกับการขาดทุน เริ่มจากการอ่านทำความเข้าใจสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอกก่อนนะคะเด็กๆ หลังจากนั้นวางแผนแก้ปัญหานะคะ โดยนักเรียนอาจใช้ความรู้เรื่อง บัญญัติไตรยางศ์หรือเศษส่วนของจำนวนนับ แล้วก็ดำเนินการหาคำตอบ และที่สำคัญนะคะเด็กๆ อย่าลืมตรวจสอบคำตอบก่อนนะคะ ว่าเราทำถูกต้องหรือไม่นะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูอ้อยนะคะ ก็อยากจะฝากให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจเรียนแล้วก็ฝึกฝนทักษะนะคะ เพื่อให้เป็นประโยชน์กับตนเองนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการเรียนในระดับที่สูงขึ้นนะคะ เด็กๆสำหรับ อี พี นี้นะคะ คุณครูน้ำอ้อยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ